ต้อนรับเข้าสู่ไบค์เกอร์ เพื่อนร่วมทางนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างนะครับ ติดตามด้วยนะครับฝากก่อนอื่นนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับผมตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ต้นสักใหญ่ที่สุด ในโลกมีแค่หนึ่งเดียวนะครับ ไปตามมาครับ ไป เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปเที่ยว ที่ไหนกันบ้างนะครับ แต่จุดแรกของการเปิดทริปวันนี้นะครับ ไปที่ต้นสักใหญ่กันเลย ไปเลยครับ ก็ ต้นสักใหญ่นะครับ ที่ตรงนี้นะครับ มีอยู่ที่ จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับอำเภอน้ำปาดนะครับ ที่เดียวหนึ่งเดียวในโลกเลยนะครับ จะต้นขนาดไหน เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปไป ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงกันแล้วนะครับ เพื่อนๆนะครับ ตามขึ้นมา เนี่ยครับ คือต้นสักใหญ่นะครับ อ่า คือ สภาพจะไม่ค่อย
สักต้นนี้นะครับถูกค้นพบเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ความสูงของเขาอยู่ที่ สามสิบแปดจุดเจ็ด เมตร ขนาดรอบลำต้นของเขาอยู่ที่ หนึ่งพันยี่สิบห้า เซนติเมตรนะครับ ความสูงเดิมของเขาครับ สูง สี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบแปด เมตร ก่อนโดนพายุพัดหักครับ ตอนที่ถูกพายุพัดหักนะครับ ได้หมอญี่ปุ่นครับ มารักษาลำต้นของเขา โดยจะเห็นรอยปูนนะครับ เชื่อมสมานแล้วก็เหล็กยึดไว้ครับ จุดรอบๆนี้นะครับ จะเป็นการให้ปุ๋ยครับ ผ่านท่อ พี วี ซี ทุกวันที่ หก กับ สิบหก ของเดือนครับ ส่วนท่อสีแดงจะเป็นยากันปลวกครับ ที่เห็นตอไม้ข้างๆของเขานะครับ เป็นต้นสักเหมือนเขาครับ ถูกตัดไปช่วงสัมปทานป่าไม้ ที่ลำต้นนี้ยังอยู่มาได้ถึงตอนนี้นะครับ เพราะว่าต้นของเขาไม่อุดมสมบูรณ์ครับ ด้านในเขามีโพรงขนาดใหญ่มาก ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ได้ทรงมาทอดพระเนตรครับ แล้วก็ได้ลงพระนามเมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ให้ อนุรักษ์ต้นสักใหญ่ต้นนี้นะครับ ให้อยู่นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ ตอนที่ท่านเสด็จมานะครับ ท่านได้ทรงปลูกต้นสักเองกับมือของท่านครับ จะอยู่ต้นนึง ต้นสักต้นนี้นะครับ มีอายุอยู่ที่ ยี่สิบห้า ปีครับ โดยจะแยกจากการดูแลของอุทยานไปครับ จะมีเจ้าหน้าที่ของทางหลวงนะครับ คอยเข้ามาดูแลทุกๆปีครับ ครับลายเซ็นนี้นะครับ จะเป็นลายเซ็นของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ครับ ท่านได้มาลงพระนามเมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ครับ ต่อมานะครับ เป็นรูปพระเทพครับ ตอนท่านได้เสด็จมาทอดพระเนตร แล้วก็ประทานพระราชทานนามให้ต้นมเหสักว่ามเหสักครับ แปลว่าเทวดาผู้ยิ่งใหญ่ ต่อมาก็จะเป็นบอร์ดนักเรียนที่มาเที่ยวชมครับ แล้วก็ความรู้เกี่ยวกับไม้สัก แล้วก็การจำแนกประเภทของไม้สัก ต่อมาจะเป็นบอร์ดการดูแลรักษาต้นสักใหญ่ แล้วก็การบำรุงรักษาต้นสักใหญ่ครับ โดยมีศาสตราจารย์ชูพงศ์นะครับ มาให้ความรู้ครับ บอร์ดนี้นะครับ จะเป็นรูปที่ว่าหมอญี่ปุ่นครับ ได้เข้ามารักษาต้นสักใหญ่หลังโดนพายุพัดหักครับ ต่อมาเป็นภาพนะครับ การทำไม้ช่วงสัมปทานป่าไม้ครับ ก่อนมีการอนุรักษ์ป่าไม้
ครับเดี๋ยวที่ต่อไปเราจะไปที่ไหนกันนะครับ ไปเพื่อนๆเราอยู่ที่หาดผาเต่านะครับผม อ่า
ขึ้นมา ขึ้นมา พักก่อนพักก่อน ไม่ใช่น้ำตื้นที่ปล่อยเด็กเล่นได้นะ น้ำลึกปล่อยเด็กลงเล่นไม่ได้
ที่บ้าน ที่ชายทะเลไม่ได้นอนอาบแดด มาเมืองหลวงนอนอาบแดดเฉยเลยอ่ะ ชีวิต โน่
จับไปให้แม่
นี่ใครเนี่ย
คนบ้า
คนบ้าใช่เหรอ เออ ทำไรเนี่ยเขาจะกลับกันหมดแล้วนะเนี่ย เมาของแท้
มาของแท้ ไปแล้ว เราจะนั่งบนสานไงเฮ้ยแล้วเราจะเอาทับยังไงเดี๋ยวกูเอานี่ใส่ตรงนี้
สู้เขาสั่นสั่นสู่ของเก่งฮันนี่เลมอนในแบบอิชิตัน เหมือนที่ทางตัวสีเหลืองซ่าและอร่อยกว่า